คือใช้แรงดันจากตัวเครื่องนะครับอัดเข้าไปเลย เวลาฉีดเข้าอาคารเนี่ยมันทำให้อาคารทรุด นี่คือประเด็นที่มัน โอเคนะครับได้ตามปริมาณต้องการจุดไฟเลยครับ อันนี้
คันเร่งครับสำหรับสตาร์ทเสร็จปุ๊บ ตัวนี้นะครับจะเร่งเครื่องเพื่อจะทำการฉีดตัวน้ำยาดับเพลิงนะครับ ตัวปืนก็จะมีวาล์วนะครับเป็นวาล์วฟรีตัวนี้ครับทองเหลืองแล้วก็ เป็น สวิตช์วาล์วปิดเปิดตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นการปรับระดับนะครับ ปรับตรงนี้คือให้มันเป็นฝอยกระจายส่วนปรับตัวนี้นะครับ ให้มันเป็นฉีดพุ่งเพื่อใช้ระยะนะครับ ซึ่งในการฉีดนะครับ ถ้าเกิดเป็นไฟที่มีขนาดค่อนข้างสูงเนี่ยเราจะแนะนำให้เป็นฉีดพุ่งก่อนโดยการทิ้งระยะห่างนะครับ ประมาณ 6 ถึง 8 เมตรนะครับ จากนั้นเมื่อเพลิงยุบขนาดลงเนี่ยเราค่อยๆ ปรับระดับ หรืออาจจะไม่ต้องปรับระดับแต่ทำการขยับเข้าไปในกองเพลิง